สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจ support นะคะ ให้กันและกันในช่องนี้ด้วยนะคะ topic ของเราเช้านี้ค่ะเราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สามน้องตุ๊กตามาส่งพลังงานให้ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกที่ดึงดูดที่น้องตัวไหนเลือกน้องตัวนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องตัวที่หนึ่งนะคะ น้องม้าสีชมพูนะคะ มากับ ยูนิคอร์นนะคะ ทารอตนะคะ ในการทำนาย ความรักวันนี้จะเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มาดูซิ ความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ค่ะ จะเท่าเทียมกัน จะซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ จะเป็นของเป็นคนที่เคียงข้างเคียงคู่กันได้ โดยที่ให้เกียรติกันเคารพกันแล้วก็รักกันนะคะ ไม่ทำให้ใครคนหนึ่งเสียใจนะคะ สองไม้เท้านะคะ แล้วคุณจะได้พบกับคนทางไกลนะคะ คนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้รอคอยการมาพบกับคุณมากๆนะคะ และคุณอาจจะได้เจอเขาในออนไลน์ก็ได้ และมันจะมีเรื่องของอนาคตเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้เห็นนะคะ ได้มองเห็นอนาคตแบบจริงจังด้วยกันนะคะ สี่ไม้เท้าแล้วก็การแต่งงานนั่นเองค่ะ มีแต่ความแต่งความสุขแล้วก็การแต่งงานนะคะ ที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เท่าเทียมกัน ซื่อสัตย์ต่อกันเคารพแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็ไม่ทำให้ใครคนหนึ่งเสียใจร้องไห้ เพราะถ้าเขาทำให้คุณเสียใจแล้วก็ร้องไห้เจ็บปวดแล้ว แล้วก็เขาจะต้องเป็นแบบนั้นสะท้อนไปภายในจิตใจเขาอย่างมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการแต่งงานนะคะ กับคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาต่างอายุหรือและก็เป็นคนที่เท่าเทียมกันในยุติ ในความยุในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันนะคะ ได้แต่งงานโรแมนติกดูสิ น่ารักจังเลยนะคะ สิบไม้เท้า มันใกล้ที่จะถึงเวลาแล้ว คุณจะได้แต่งงานนะคะ เร็วๆนี้ สิบไม้เท้าดูสินะคะ คนคนนี้ทำงานหนักมาก ขยันขันแข็ง มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังรอคอยจุดหมายที่จะได้กลับบ้าน รอคอยจุดหมายที่จะได้แต่งงาน มีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็พาคุณไปอยู่กับเขานั่นเองนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอ้ยจริง จริงๆด้วยคือเป็น King of Wands นะคะ King of Swords ค่ะ King of Swords ขออภัยค่ะ ราชาดาบ ผู้ซึ่งเป็นธาตุลม คนทางไกลนะคะ ต่างอายุกับคุณก็ได้ มีเหตุผลมากๆ ใช้ตรรกะทุกอย่างเป็นเหตุผล หนักแน่นมั่นคง ตัดคือตัดจบคือจบ เด็ดเดี่ยวนะคะ มีเหตุผลสุดๆเลย มีความเป็นผู้นำนะคะ เท่สูงหล่อ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เซ็กซี่ด้วย <laughs> นะคะ เป็นผู้ชายหนุ่มที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ตัวตนของคุณแหมดีจังเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ชอบแต่งตัวรัก อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ดูแลตัวเองเป็นนะคะ แต่งตัวให้ดูดีทันสมัยอยู่เสมอ ให้เข้ากับบุคลิกตัวเองอยู่เสมอนะคะ นี่คือความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ช่างสวยงามจริงๆ คุณจะได้แต่งงานกับคนทางไกล ที่เป็นธาตุลม ใกล้จะถึงแล้วค่ะ จะได้แต่งงาน จะได้มีความสุขความโรแมนติก และความรักจะยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันนะคะ สิบไม้เท้านะคะ ดูสิ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขอ Romance Angel สักสองใบนะคะ ข่าวดีเลยนะคะเนี่ย ได้แต่งงานเลยนะคะ Attraction ค่ะ ความรักความโรแมนติกของคุณจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ จะเป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก มันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ Worth waiting for นะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย จงใช้เวลากับตัวเราให้มากที่สุด แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ มาส่งพลังงานให้เช้าๆวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้าวันนี้นะคะ ความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง เรามาดูซิให้น้องม้ายูนิคอร์นนะคะ เป็นการทำนาย หนึ่งถ้วย คุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ กับความสัมพันธ์ ที่มีแต่ความสุขนะคะ ความคิดถึงความปรารถนาที่มันสามารถจับต้องได้แล้วก็สัมผัสได้แล้วก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรเลย คุณก็จะมีความสุข คุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งที่สวยงาม ความรักที่สวยงาม ความรักที่โรแมนติกนะคะ ที่จะเป็นคู่กันที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ แบบจำจับมือแบบโรแมนติก แล้วก็เดินหน้าต่อกัน แล้วก็จะได้เริ่มต้นแต่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่สวยงามที่มีความสุขที่สุดนะคะ ที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยนะคะ ความ ความเริ่ม ความรักที่จะเริ่มต้น นะคะ ในวันใหม่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ห้าถ้วย ไม่ต้องเสียใจกับสิ่งที่ มันจบหรือว่ามันเจ็บลงไปแล้วนะคะ ฮึบนะคะ ฮึดสู้ แล้วก็ protect หัวใจตัวเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าเราจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็มีความสุขนะคะ กับตัวเราเองให้มากๆเลยนะคะ มาแล้วนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นธาตุลมค่ะ ตัวตนของเขาเป็น The Emperor นะคะ ธาตุลมคุณเป็นคนที่ เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะ ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า ชอบความสวยความงาม รักตัวเอง เป็นคนเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเหตุผลนะคะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว หนักแน่นมากๆนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบ คุณอาจจะเดินจากใครมาหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าคุณเจอใครบางคนแล้วคุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่า The High Priestess คุณเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา และคุณก็เป็นคนที่ เดาความคิดหรือความรู้สึกยากมากๆนะคะ และ คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยก็ได้นะคะ The Emperor เจ็ดดาบนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็น The Emperor เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาเริ่มต้นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการพูดคุยกับคุณนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นกับ The Emperor ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เขาหรือคุณอาจจะอายุมาก เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ มากก็ได้ หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากก็ได้ ถ้าอายุน้อยกว่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เป็นคนตรงๆนะคะ ขี้หึงขี้หวง แล้วก็ พูดอะไรตรงๆ ทำอะไรตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาที่อยู่กับคุณเขาจะต้องโรแมนติกมากๆนะคะ มันมีความว่า มันมีความรู้สึกว่าคุณเจอกับเขาแล้วนะคะ คุณเจอกับเขาแล้ว แล้วคุณเดินตัดจบจากเขามาหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขา เขา เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ เขาไม่สามารถที่จะคาดเดา อะไรคุณได้เลยนะคะ เขาสับสนในตัวตนของคุณ สับสนในความรู้สึกของคุณ เขากลัวว่าคุณจะไม่ได้ชอบเขาจริง หรือว่าจะไม่ จะไม่ได้รักเขาจริงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณเซ็กซี่ คุณสามารถเลือกได้ คุณเป็นตัว ตัวของตัวเอง คุณ เข้มแข็ง กล้าหาญมากๆเลยนะคะ The Emperor ผู้นี้อยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แบบให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเขาหรือคุณอาจจะมีเซนส์หรือว่าสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของคุณกองที่สองนะคะ ความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เป็น The Emperor นะคะ คิดถึงคุณแล้วก็อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ และก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ เขารู้สึกว่าไม่ว่ายังไง เขาก็จะทำทุกอย่างให้ได้เริ่มต้นกับคุณหรือว่าเข้าหาคุณนะคะ คนกองที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels กัน สักสองใบนะคะ Your love life is in flux ความรักของคุณนะคะ มันสะท้อน มัน มันสะท้อนไปถึงจิตใจของเรา สะท้อนสิ่งที่เราคิดนะคะ สะท้อนการกระทำแล้วก็สิ่งที่เราคิดภายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นจงดึงดูดสิ่งที่ดี พลังงานดีๆนะคะ It is safe for you to love เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เปิดใจให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ให้มัน โฟลว์ไปกับกาลเวลาของมัน มันจะเป็นรักที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข อะไรที่เรารู้สึกว่าโฟกัสกับมันมากเกินไป มันก็จะยิ่งแบบห่างไป แล้วมันจะยิ่งไม่ใช่ แล้วมันจะยิ่งทำให้เราไม่มีความสุข แล้วมันจะรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน โฟลว์ไปกับกาลเวลาแล้วก็ความสุขของเรา อะไรที่ใช่มันก็จะใช่ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ คนกองที่สอง ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ การติดตามในเช้าวันนี้ คลิปวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ขออภัยกองที่สามนะ กับ topic ของเราวันนี้ ความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ความรักวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ มาแล้วนะคะ <laughs> ออกมาเองเลยหนึ่งใบ The Hierophant นะคะ การ commitment นะคะ การผูกพันด้วยคุณกับคุณด้วยหัวใจนะคะ ทางกายแล้วก็ความรู้สึกนะคะ การได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างตรงไปและก็ตรงมานะคะ ได้เข้าโบสถ์ได้วิวาห์ได้ commitment ดูสินะคะ จะต้องมีเรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ การ commitment ผูกมัดกันด้วยหัวใจนะคะ ด้วยความรู้สึกนะคะ ตัวตนของเขาค่ะ King of Wands ราชาไม้เท้าธาตุไฟนะคะ จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ จะเข้ามาผูกพันพัฒนาการคุณด้วยหัวใจแล้วก็ความรู้สึกนะคะ อยากที่จะจริงจังกับคุณแล้วนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมา เขาเป็นธาตุไฟนะคะ มีความเป็นผู้นำ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวหนักแน่น ใจร้อน มีความอีโก้ มีความพราว มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ ทำงานเก่งบ้างานมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่พูดจริงก็ทำจริง เป็นคนที่มองการไกล ทัศนคติไกลนะคะ มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย การบริหารการจัดการของเขานะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สามเหรียญ อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำขึ้นไป เป็นนักคิด เป็นคนคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน คิดละเอียดละเมียดละไม ทำอะไรเป็น step นะคะ step by step แล้วก็เขาอยากที่จะเข้ามาปรึกษาหารือ แล้วก็พูดคุยกับคุณวางแผนในเรื่องของอนาคตนั่นเอง ก็คือการแต่งงานนะคะ การเดินหน้าต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์แบบการ commitment นะคะ การพัฒนาการกับคุณนะคะ วางแผนการแต่งงาน The Tower มันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อืม หนึ่งถ้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้ เริ่มต้นนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเจอกับเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งถ้วย เป็นหนึ่งถ้วยที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็สัมผัสจับต้องได้จริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ real life จริงๆนะคะ เหมือนกับว่าวันใหม่แล้วก็ฟ้าใหม่ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้จะเป็นไปยังไงไม่รู้ แต่วันนี้จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ความสัมพันธ์มันอาจจะ คอมมิตเมนต์ หรือว่าพัฒนาการแบบรวดเร็ว แล้วก็กระทันหันได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แบบวันที่สวยงามแบบ คู่รักที่สามารถ มีเรื่องราวในความชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเราคิดไปเองหรือว่าเขาคิดไปเองนะคะ จะมีการพูดคุยกันปรึกษาหารือกันในเรื่องของการวางแผนการแต่งงานเรื่องของอนาคตด้วยกัน คอมมิตเมนต์กัน แล้วก็วางแผนการแต่งงานนะคะ หรือว่าการจะเดินทางหรือว่าจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆด้วยกัน นะคะ อยู่ตรงนี้ King of Wands นะคะ ราชาไม้เท้านะคะ ธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานคนกองที่ สามนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ คุณ มีธาตุไฟนะคะ ตัวตนที่บอกไปจะได้คอมมิตเมนต์แต่งงาน จดทะเบียนสมรสพัฒนาการคุณด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยกันนะคะ อย่างกระทันหันความสัมพันธ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คุณ มันจะมีสัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รู้นะคะ สัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่าง เช่นคุณอาจจะมีสัมผัสนะคะ หรือว่าเซนส์พิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สัญญาณ sign เตือนให้คุณรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว calling in your soulmate ค่ะนะคะ เป็น soulmate ที่คุณเรียกร้องอยู่ภายในใจนะคะ หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจงเรียกเขานะคะ เขาก็เรียกคุณเหมือนกัน นี่คือ soulmate ที่คุณเรียกร้องอยู่ภายในใจ ว่าอยากที่จะได้แต่งงาน อยากที่จะ commitment สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy พลังงานของกองที่สามนะคะ การ commitment การจดทะเบียนการแต่งงาน การวางแผนในเรื่องของอนาคตด้วยการปรึกษาหารือนะคะ และความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มาส่องพลังงานให้ตอนเช้าๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ